สัดส่วนลดไปทันทีจากที่ใส่ L หรือ XL นะ พี่ตั๊กใส่ S Oh my god
มันเรียบมากค่ะ แล้วก็ แผลเล็กนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลย
เรามีความ slim เรามีความแบบ LS เรามีความแบบกลับมาใส่ชุด XS ได้
ขอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้รูปร่างของเปิ้ลเนี่ยลดลงไปอย่างเยอะมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะคะ
ดูดไขมัน ดูดทั้งตัวต้องใช้ว่าดูดทั้งตัวนะฮะ แล้วแบบผลลัพธ์ออกมาพี่ตั๊กแบบว้าว ว้าวมากเลยอะค่ะเพราะหนึ่งไม่มีแม้แต่รอยช้ำแม้แต่นิดเดียวทั้งตัวเลยนะฮะ และที่สำคัญนะคะ แผลที่คุณหมอเนี่ยทำในแต่ละจุดแทบมองไม่เห็นเลย และรอยชงรอยช้ำต่างๆจ้ำต่างๆ ไม่มีเลย สัดส่วนลดไปทันทีจากที่ใส่ L หรือ XL นะพี่ตั๊กใส่ S Oh my god ดีใจมากๆเลย happy มีความสุขมากๆเลยค่ะ
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือว่า มันเรียบมากค่ะ แล้วก็ แผลเล็กนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลย ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่เป็นแผลเป็นง่ายๆนี่นะคะ แทบหาแผลเป็นไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กังวลเรื่องแผลกังวลเรื่องมันจะเป็นคลื่นกังวลเรื่องอะไรหายห่วงค่ะ
ดูดทั้งหมด 24 จุดนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าให้ดูดตรงหน้าท้องนะคะ แล้วก็ดูดตรงต้นขานะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมขาตอนนี้ 5 เดือนแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าประทับอกประทับใจมากเพราะอะไร เพราะว่าเรามีความ slim เรามีความแบบ LS เรามีความแบบใส่ชุดกลับมาใส่ชุด XS ได้ จากตอนนั้นคือขึ้นไปถึง XL นะคะ ต้องบอกอย่างเงี้ยว่าไม่โกหกเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกเลยว่าพอกลับมาใส่ไซส์ XS ได้เป็นความสุขมากๆเลย
หลังจากที่เปิ้ลดูดไขมันมาแล้วเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ กับทางโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W เขาบอกเลยนะคะว่าตอนนี้รูปร่างของเปิ้ลเนี่ยลดลงไปอย่างเยอะมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนต่างๆ คือต้นแขน ต้นขาหรือแม้กระทั่งหน้าท้องเนี่ยนะคะ แบนราบไปแบบว่าโอ้โห หุ่นนี่แบบว่าเสียสุดๆเลยล่ะค่ะ ไปไหนมาไหนนะคะ คนก็ทักตลอดว่าหุยนี่ขนาดคุณแม่ลูกสองแล้วทำไมหุ่นถึงได้ดีขนาดนี้ Body Contouring and Tightening โปรแกรมเดียวเอาอยู่ค่ะ